ก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับผมในรายการ Master Channel นะฮะ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนธีมไลน์ฟรีนะครับ โดยไม่ต้องไปเสียเงินเลย อยู่ได้ถาวรชัวร์ฟ้าบ นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปโหลดแอป ใน Play Store มานะครับผม พิมพ์ไปว่าครับ ฉันจะเปลี่ยนธีมนะครับ ฉัน จะเปลี่ยนมันจะขึ้นรูปนี้นะครับ กดคลิกเข้าไป <coughs> ก็ติดตั้งตามปกตินะครับผม เปิดขึ้นมาครับ เปิดจะหมด จากนั้นนะครับให้เราไป ดูที่ ดูธีมนี่ครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไป รอ จากนั้นมันจะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ ว่าไหน เราจะเลือกอันไหนดี เดี๋ยวสักครู่ เอาไหนดีอันไหนดี โอ้เมื่อกี้ลูฟี่เหรอ เอาเป็นเทนแล้วกันนะ นี่นะเข้าไปมันจะมีบอกเนี่ยว่ารูปอะไรเป็นรูปอะไรนะ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่เลยดาวน์โหลดตรงนี้เลยนี่เลย งั้นก็รอสักครู่นะฮะ อ๋อไม่ใช่ดิ เด้งเลยนะนี่ ขออภัยครับผม กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ติ๊กหนึ่งทีครับ ขึ้นหน้านี้นะครับ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย นะครับก็ลองดาวน์โหลด ก็รอสักครู่ ชื่อไฟล์ครับจำชื่อไฟล์ไว้ดีๆนะ 432 ครับขีดเบนเทนนะครับผม จากนั้นครับไปที่ ไลน์นะครับ รอสักครู่นะครับผม ครับ จากนั้นไปที่ราคาธีมครับ ร้านค้าธีม จากนั้นให้เรามาโหลดธีมโคนี่ก่อนนะครับ สำหรับใครที่โหลดแล้วก็อย่าเพิ่งกดใช้งานนะครับผม ให้ใช้งานตัวฟรีไว้ไปก่อน จากนั้นกดครับ ไปที่ ฉันไปเปลี่ยนธีมไลน์เนี่ย กดใช้ธีมครับผม เลือกอันแรกเลยครับ จากนั้นมากดที่ใช้งานธีมโคนี่นะครับผม ติ๊กเข้าไปนะครับ <coughs> นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผม เอดูนะฮะ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อย สวยงามมากนะครับ อยู่ถาวรชัวร์นะครับ ผมลองออกไลน์ดูนะ ลองเข้าไปใหม่นะ นี่นะครับ จะเปลี่ยนธีมก็ได้นะครับผม เลือกดาวน์โหลดตามใจชอบเลย ผมก็แค่สาธิตในธีมนี้ให้ดูเฉยๆนะครับผม สำหรับใครที่ไม่เข้าใจอะไรนะครับ ก็ add ID Line มาถาม มาสอบถามได้เลยนะครับผม ID Line ก็แปะไว้อยู่นี่เลยครับผม แล้วก็ QR code นะครับ หรือท่านใดที่ติดต่อติดต่อทางแฟนเพจของเราได้นะครับ นะครับแฟนเพจพิมพ์ไปเลย นะครับ สักครู่นะครับ แฟนเพจของเราคือ MasterChanel นะครับ ที่เป็นรูปหมีนะครับผม <coughs> ก็ Channel เราเป็น Channel ใหม่นะครับ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณครับผม